بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องครับเราเข้าสู่บรรยากาศที่เรียกว่าเดือนในประเทศไทยเขาบอกว่าเดือนที่ร้อนที่สุดก็คือเดือนเมษายนนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกของรายการก็คือเรามีนัดกันนะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านพี่น้องลองวางโปรแกรมหรือวางกำหนดการนะครับว่าเราจะขึ้นมากรุงเทพเราจะมาเที่ยวกรุงเทพเราจะมีนัดกันที่งานฮาลาลบางกอกนะครับ สองพันสิบสี่ ก็ขอขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้รายการอัลกุรอานสูงค่าผู้รู้มีคุณเราก็จะมาพบกับท่านพี่น้องและพูดคุยกับท่านพี่น้องในเรื่องของการเรียนการสอนบรรยากาศของประเทศมอริเตเนียว่าเขาเรียนอย่างไรและเขาอยู่อย่างไรนะครับก็คนที่จะมาพูดคุยกับ เราก็คือมุฮัมมัดฮัมดีดาราชัยนะครับก่อนที่จะพูดคุยกันก็ฟังอัลกุรอานก่อนในยามเช้า
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله
ويغفر لمن يشاء
ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ศอดะกอลลอฮุอะลัยฮิ
صدق الله العظيم.
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เราได้พูดถึงเรื่องของบรรยากาศการเรียนในประเทศมอริเตเนียนะครับก็คือเขาจะมีมัสยิดแล้วก็จะมีโรงเรียนประจำนะครับก็คืออยู่ในมัสยิดบรรยากาศมันคล้ายๆถ้าสมมติท่านมองภาพนึกภาพคือสี่เหลี่ยมเนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมมีมัสยิดอยู่มุมหนึ่งแล้วก็มีที่พักอยู่มุมหนึ่งเด็กจะอยู่ในกรอบในรั้วสี่เหลี่ยมนั่นแหละแล้วก็คือบรรยากาศชีวิตของเขาก็คือที่พักมัสยิดที่พักห้องเรียนมัสยิดที่พักห้องเรียนมัสยิดจะอยู่แบบนั้นแล้วเราก็ได้ฟังในเรื่องของการเรียนตั้งแต่ตื่นตีสามครึ่งนะครับแล้วก็มีนอนตอนเที่ยงตื่นบ่ายสองแล้วก็เริ่มเรียนเรื่อยไปจนกระทั่งถึงอิชาแล้วใครจะเรียนท่องจำต่อก็ต้องต่อมีวันหยุดไหม
มีครับ
หยุดวันอะไร
หยุดวันพุธพฤหัสศุกร์
วันพุธคือตั้งแต่
วัน ตั้งแต่เที่ยงครับ
วันพุธหยุดตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ไปถึงวัน
ครับ วันศุกร์
ตอนเที่ยงหลังวันศุกร์
ตอนหลังกินข้าวเริ่มเริ่มเรียนครับ
ก็คือไม่ได้หยุดแบบบ้านเราที่บอกว่าหยุดเช้าตั้งแต่วันเสาร์และอาทิตย์สองวันเต็มๆไม่ใช่วันพุธตอนบ่ายเริ่มหยุดและวันศุกร์หลังละหมาดวันศุกร์ก็คือประมาณเกือบอัสรีก็เริ่มเรียนใหม่
ครับ
ก็จะเป็นการหยุดที่บอกถ้านับก็คือสองวันเหมือนกันแต่ว่าวันหยุดอาจจะต่างกันนะครับก็อันนี้คือประเทศมอริเตเนียเวลาเรียนที่มอริเตเนียที่บอกว่าเป็นสุดยอดของแชทเป็นสุดยอดของพวกในเรื่องของมาตันในเรื่องของการท่องที่นั่นมีท่องตอนไปเรียนท่องกุรอานมีสอนท่องมีจำอะไรด้วยไหม
มีครับ
ค่อยท่องอะไร
เขาให้ท่องมัตนตุฮฟะตุลอัฏฟาลครับ
เกี่ยวกับหะดีษ
เกี่ยวกับตัจวีด
ไอ้ตัจวีดแล้วก็ท่องหะดีษ
ตัจวีด หะดีษ
อัรบะอีน
อัรบะอีนรุบี
แล้วมีท่องอะไรอีก
ก็มีอีกหลายๆอย่างครับมี
คือหมายความว่าตอนไปเรียนจะไม่ได้ท่องกุรอานอย่างเดียว
เกี่ยว ครับ
แต่ต้องท่องอะไร
จะพวกเอ่อหนังสือเล็กๆนี้จะท่องช่วงเวลาวันหยุด
อืมหมายความว่าวันหยุดสองวันเนี่ยก็คือหยุดหยุดจากท่องกุรอาน
วันหยุด จะไม่ค่อยได้หยุดเท่าไหร่ มาท่องหนังสือ
แต่สองวันที่หยุดคือให้ไปท่อง
หนังสือ
วิชาอื่น
ครับ
ที่เป็นมาตันมาตันหมายความว่าเป็นตัวบทที่ต้องมาขยายความเวลาสมมติท่านเรียนภาษาไทยเนี่ยมันจะมีพวกกาบกรโคงอะไรพวกเนี้ยตอนเด็กๆผมท่องแต่ไม่เข้าใจตอนเด็กๆนะบัดนั้นพญาพิเภกยักษ์ศรีเห็นพระองค์ทรงโศกโศกีเนี่ยแบบนั้นแหละแต่เวลาไปเรียนแบบนั้นต้องมีคำอธิบายผมจะมีคำที่มีความหมายค่อนข้างจะลึกภาษาอาหรับก็มีแบบนั้นแต่คนไทยน้อยคนที่จะเข้าถึงตรงนั้นเพราะเราได้ขับภาษาแล้วก็ศัพท์เก่าๆน้อยมากนะครับรู้สึกยังไงเวลาไปเรียนที่นั่นลองเปรียบเทียบระหว่างที่เคยเรียนที่ประเทศไทยและไปเรียนที่นั่นระบบเหมือนกันไหมการท่อง
อืมไม่เหมือน
ต่างกันยังไง
ต่างกัน
ต่างกันยังไงหมายความว่าเวลาเราเคยท่องที่เมืองไทย ท่อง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  แล้วลืมหรือท่องท่องท่องแล้วจำหรือไปอยู่ที่นั่นต้องจำก่อนหรือถึงจะท่องของใหม่
ต้องต้องจำก่อนถึงจะท่องของใหม่ครับที่ประเทศไทยจะท่องแบบท่องผ่านๆไปเพื่อที่จะให้ได้เยอะๆ
ให้ท่องไปก่อน
อย่างนั้น ท่องไปก่อน
แล้วเสร็จแล้วค่อยมาทวนใหม่
ค่อยมาทวนทีหลัง
แล้วเป็นปัญหาก็คือว่า
จะจะไม่ค่อยคล่อง
ได้หน้าลืมหลัง
ได้หน้าลืมหลัง
อันนั้นก็คือระบบหนึ่ง
อันนั้นก็
แต่คราวนี้อาจจะมีการปรับแต่ที่นั่นไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องท่องให้ผ่านถึงจะ ได้ของใหม่
แล้วก็ต้องทวนของเก่าให้ครู
ต้องทวนของเก่า
อยู่ตลอด
อยู่ตลอด
นั่นก็คือระบบของการท่องจำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านพี่น้องไม่ได้บอกว่าเปรียบเทียบที่ไหนดีกว่าหรือที่ไหนอาจจะอ่อนกว่าไม่ใช่แต่กำลังจะเชิญชวนและก็รณรงค์ว่าวันนี้ทำยังไงจะให้ทุกทุกที่ที่มีมัสยิด เอามัสยิดมาเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน โรงเรียนที่เราสอนกันอยู่แล้วที่จะเป็นระบบฟัดดูอินของหนังสือใครก็ตามหรือตาดีกาเนี่ย เวลาที่มันเสียไปกับการเดินมาเรียนที่มัสยิดไม่ว่าจะเป็นตาดีกาไม่ว่าจะเป็นฟัดดูอินนะนะ ถามว่าทำยังไงจะให้เด็กท่องกุรอาน ขอเพียงละวันอายะก็ได้ท่านพี่น้องครับ คนสมัยก่อนน่ะถ้าผมตอนเด็กๆแล้วก่อนจากรุ่นผมเนี่ยนะ ถามว่าท่องจำกุรอานไหมกลยุทธ์ของคนสมัยก่อนก็คือสมัยก่อนเช้าวันศุกร์เพราะสมัยก่อนตอนผมเรียนสามัญเนี่ยมันจะมีภาคเช้ากับภาคบ่าย เพราะโรงเรียนอาคารไม่พอ เวลาผมเรียนช่วงบ่ายช่วงเช้าย่อจะให้เรียนอะไรก่อนวันศุกร์ไม่มีเรียนแต่ทุกคนต้องมาแล้วการนะครับอ่านกาฟีพร้อมกันอ่านตะบาพร้อมกันอ่านยาซีนพร้อมกันอ่านยุสอามาพร้อมกัน สุดท้ายเราท่องยุสอามาได้โดยที่ไม่ได้ท่องหนังสือแต่มันได้ยินทุกวันน่ะถามว่าไปเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับสี่ขวบห้าขวบเริ่มไปโรงเรียนกะย่อเนี่ยแล้วเวลาอายุสิบสองมันได้ยุสอามาโดยปริยายแต่เพียงแต่มานั่งท่องให้มันดูหนังสืออีกทีหนึ่งเนี่ยนะ ท่านพี่น้องคนรุ่นก่อนก็ทำแบบนั้น แล้วเด็ก จะเกจะยังไงก็ตามวัดดูฮานะได้ ยุสอัมมาได้แต่วันนี้มันหายไปไหนอ่ะบรรยากาศแบบนั้นอ่ะ เด็กที่จะได้ก็คือได้เป็นบางคนโรงเรียนที่ใส่ใจก็ได้เป็นบางโรงแต่วันนี้ถามว่าเด็กที่จบขออนุญาตท่านพี่น้องครับเด็กที่จบฟัดดูอีนเนี่ยท่องจำยุสอัมมาได้ไหมโดยหลักสูตรมันอ่ะ ท่านอาจจะบอกหลักสูตรวางว่าได้แต่ถามว่าจริงๆท่องได้ไหม เพราะนั้นวันนี้ถึงบอกว่าเวลาที่เด็กอยู่กับเราเนี่ยเก้าปี ทำไงจะให้เด็กท่องจำกุรอานให้ได้ ท่านอาจจะบอกว่าโอ้วิชาตั้งเยอะตั้งแยะผมกำลังจะมองว่าถ้าท่องอะไรก็ไม่สู้เท่ากับท่องกุรอานก่อน ส่วนปฏิบัตินั้นท่านพี่น้องครับ สอนแบบเอาง่ายๆแล้วก็ได้ครับไม่ต้องยืดเยื้อก็ได้แล้วบางเรื่องบางวิชาถามว่าจำเป็นสำหรับเด็กไหมมันเป็นฟัดดูกี่ฝ่ายอะ แต่มาใส่จนกระทั่งอะไรเด็กต้องเรียนรู้เยอะไปหรือเปล่า แล้วบางบางเรื่องอาจจะยังไม่ตรงกับวัยหรือกับอะไรครับบริบทของเด็ก เด็กบางคนอายุเพิ่งปอปออะไรครับอายุสิบขวบสิบสองขวบเรียนเรื่องแต่งงานแล้วถามว่าสมัยก่อนเรียนเรื่องแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่บางคนแต่งงานส่งตัวยังไม่รู้เรื่องของการอะไรการใช้ชีวิตคู่เลยซ้ำไปวันนี้มันเร็วไปหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวให้มุฮัมมัดฮัมดีที่บอกว่าไปเรียนที่นั่นแล้วท่องเราจะได้รู้ว่าที่นั่นเขาท่องอย่างไรเขาอยู่อย่างไรแล้วเรียนอะไรบูรณาการอย่างไรนะ ท่องอะไรมาตันตัวฟ้า อ้าว
เริ่ม
เริ่ม ยากูลู
กดหนึ่ง يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
أحكام النون والميم.
أحكام
أحكام النون والميم المشددتين.
أحكام النون والميم المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي انحجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الفاضل
عند الباء.
فالأول الإخفاء عند الباء من الحروف
وسمه
وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام
มิสลิฮะ
مثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
นี่คือตัวอย่างของของการท่องที่เรียกว่าเป็น มาตัน ในเรื่องของการเป็นคำร้อยเขาเรียกอะไรนะ ร้อยกอง มันจะลงด้วยกับสระสุดท้ายด้วยกับคล้ายๆเหมือนเป็นคำเหมือนคล้ายๆลีลามีอัลฮาลานิกอบาลอาฮรุฟี เอาลาฮุมาอิซฮารุฮาฟันตาริฟี มันจะลงสระก็คือถ้าสระท้ายก็ท้ายในบาทเดียวกันในบรรทัดเดียวกันเนี่ย ถ้าลงสระท้ายก็ท้ายถ้าลงสระตายก็ตายอันนี้คือหลักของของการเขียนร้อยกองพวกคำประพันธ์ต่างๆในภาษาอาหรับก็มีอยู่แล้วถามว่าท่องแล้วได้อะไรประเทศมอริเตเนีย เวลาเด็กของเขาเด็กที่ผ่านในระบบของเขาในเรื่องของสิ่งที่เขาวางไว้เนี่ย เวลาไปเรียนประเทศอื่นนะ ท่านผู้ชมครับ เราเนี่ยต้องมานั่งท่องหนังสือท่องตั้งแต่ตัวกุรอานท่องตั้งแต่หะดีษท่องตั้งแต่คำอุลามะ พวกเขาวิ่งเล่น พวกนี้ไปสอบกันพวกเขาวิ่งเล่นก็ไปเดินกินชาก็นั่งคุยเขานอนทำไม่รู้มีชี้เลยเหมือนคล้ายๆ ไม่สอบหรือไงแต่เวลาสอบมาคะแนนเขาเต็ม ของเราเนี่ย ยังจะตกไม่ตกอยู่เลยเพราะอะไร ของเขาปูมาตั้งแต่เด็ก แต่ของเราไปดูตอนปลายวันนี้เราอาจจะบอกว่าลูกฉันสอบได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ลูกฉันได้ไปเรียนต่างประเทศแต่พื้นที่ไปอ่ะมันไม่เท่ากัน นะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ถ้าถามว่าทำไมมีคนเขาถามผมว่าทำไมผมถึงส่งลูกไปมอริเตเนีย พี่น้องพี่น้องผมเอง ตัวพี่น้องผมเองเนี่ยนะเขาก็ถามว่าไม่รักลูกหรือไง ส่งลูกไปลำบาก ทำดีออกจากบ้านไปนอนที่บ้านคนอื่นเรียนหนังสือตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ ไปอยู่บ้านนะฟ้า
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม ตอนไปมอริเตเนียอายุเท่าไหร่
อายุสิบสาม สิบสี่
สิบสี่ คือ ลูกชายคนโตฮัมดี้ไปอยู่ กับน้าใช่ไหม
ครับ
น้าฟ้าเนี่ยนะบ้านน้าฟ้าบ้านอาจารย์เนี่ย หน้ารามนี่แหละตั้งแต่ตอนไหนครับอายุเท่าไหร่ อนุบาลสามก็คือประมาณหกขวบ
หกขวบ
หกขวบ และหลังจากนั้นก็อะไร เรียนไปถึงปอะไร
ปหนึ่งจบปหนึ่งกลับมาบ้าน
แล้วก็ กลับมาอยู่บ้าน
ปสองสาม
สองสามอยู่บ้านป
สี่สี่ด้วย
ปสี่ปห้าไปอีกไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สระบุรี
สระบุรีบ้านบ้าน ลาลาอาลี
อาลี
บ้านเบนะครับที่สระบุรีที่บอกบ้านหมอนั่นเป็นที่แรกที่ได้จุดประกายว่าผมก็ได้ความคิดจากตรงนั้นว่าทำไงจะให้เด็กได้เรียนกุรอานก่อนที่จะจบป หก นี่คือสิ่งที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราได้เดินทางเหมือนกับที่อัลลอฮ์ใช้เราเดินทางเนี่ย ไปเห็นที่บ้านหมอที่สระบุรีปุ๊บเกิดความคิดแล้วว่า ไม่ได้เราต้องทำแบบนี้ แบบที่ลาลาอาลีทำก็มาทำที่บ้านที่เป็นปัจจุบันอยู่นี่ที่บอกกลางคืนก็ยังดีแต่ของเขาลาลาอาลีกับเบทุ่มเทแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลถามว่าเด็กตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
คามดีก็ไปอยู่ที่นั่นกี่ปี
สองปี
สองปี หลังจากนั้นจบป หก ก็ไม่มีแล้ว ก็กลับมาเรียนที่อวทหนึ่งปี แล้วก็ไปเรียนต่อเลยมอริเตเนีย
อืม
ถามว่าผมให้ลูกผมลำบากไหม ลำบากไหม ลำบากทุกที่อยู่กันนะฟ้าจะดีหน่อย
ดีนะ
แต่เวลาไปอยู่ที่สระบุรีถามว่าลำบากไหม ลำบาก แต่ได้หนังสือไหม
ได้
ได้เวลาไปมอริเตเนียเราลำบากไหม
ลำบาก
ไม่มีที่ไหนคงจะลำบากกว่ามอริเตเนียท่านบอกว่าไปอินเดียสุดๆแล้วประเทศในโลกนี้ถ้าจะเรียนไม่มีที่ไหนลำบากเท่ากับอินเดียนะ ท่านลงไปมอริเตเนียที่ มอริเตเนียอาทิตย์หนึ่งอาบน้ำกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว แล้วข้าวมีกินไหม
นี่ครับแต่ขนมปังกินขนมปัง
ขนมปัง ขนมปังถามว่าได้กินตลอดไหมคือมีตังค์เนี่ยกินอะไรก็ได้แต่ระบบของคำว่านักเรียนน่ะมันไม่ใช่ คุณต้องกินตามระบบที่เขาวางสมมติวันนี้ให้ตังค์ร้อยบาทคุณต้องไปซื้ออาหารมากินเท่าไหร่สิบคนให้พอ
สิบคนให้พอ
แต่ถ้าวันไหนคุณเรียนจบหรือวันไหนมีงานฉลองก็คุณก็จะได้กินข้าวดีหน่อยนั่นคือชีวิตนักเรียนวันนี้ผมถึงบอกว่า คนที่มีลูกก็แล้วแต่ท่านจะคิดท่านจะส่งลูกเรียนอะไรก็แล้วแต่ท่านแต่สิ่งที่ผมตั้งใจไว้ก็คือว่าย่อผมต้องการจะส่งลูก ก็คือตัวผมเนี่ยไปเรียนท่องจำกุรอานที่โกลกตั้งแต่ตอนผมจบป หก แต่ผมไม่ได้ไป ผมก็ขอดุอาแล้วก็คือขอสานฝันต่อจากย่อผมก็คือว่าวันนี้ผมต้องสานฝันก็คือลูกผมก็คือนามสกุลดาราฉายที่มาจากย่อผมเนี่ยต้องท่องจำกุรอานให้ได้และอินชาอัลลอฮ์ทุกคนผมขอให้กับลูกของผมทุกคนนะครับก็อันนี้คือตัวอย่างที่บอกไม่ใช่นำลูกมาโชว์แต่ต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้ครอบครัวเราเนี่ยอยู่ในหลักการนะครับก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องทุกท่านว่า ทุกคนมีความคิดทุกคนมีความฝันและมีความหวังแต่สิ่งที่จะประสบประสบความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์เราอยู่กับอัลลอฮ์หรือเปล่าถ้าเราอยู่อัลลอฮ์อยู่กับเราแต่ถ้าเราได้แต่คิดได้แต่ฝันแต่เราไม่อยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่อยู่กับเราวันนี้ก็ขอดุอานะครับขอให้ครอบครัวของเราเป็นอัลลุลกุรอานขอให้ตัวเรานั้นเป็นผู้ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนอัลกุรอานและวันนี้ขอบคุณนะครับที่รายการยะตีมทีวีโดยเฉพาะในช่วงของอัลกุรอานทรงค่าผู้รู้มีคุณได้มาพบกับท่านพี่น้องก็ขอจากกับพี่น้องด้วยกับคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.